ถึงหมวดโซดาตานิ่มเหน็บห้องหน้าประหลอดสี่หุนครึ่งครับผมเนาะ ตรวจเช็คก่อนขึ้นเวที เนาะ ตรวจติดก็คือลูกเหล็กเนาะ ตรวจบ่ติดคือโซดา สี่สองเอี่ยว จะนับ 1 ถึง 6 ก่อน
สังกะกีที่เคารพ ขอพบลูกเมียด้วยอาลัย จะสั่งเสียความสอนไว้ก่อนตาย เจ้าจงพับจงขายไว้ซื้อกิน กอดลูกน้ำตาไหล
นับสาม
เจ้ายินลูกน้อยร้องจา เจ้ายังไม่เข้าใจ
นับห้า
ว่าพ่อโดนมาตรา 21 เจ้ายัง
นับหก
ว่าพ่อโดนมาตรา 20
นับสี่ สี่สองสอง สี่สองห้า เห็น 652
ดวงใจ
11 ไฮโล 443 จาก 652
นักดนตรีคุกฝุ่น ยังหาเงินเจือจน บุญกันต่อ
เบ้ย จาก 443 เป็น 226 ครับผม
ยังเล็กๆ ภรรยายังสดใส อยู่เคียงข้างกำลัง
226 ไปปะ
ในถนนสายโด
ไปหมดเนาะ เป็น 54 เอี่ยว
กีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชม
ไปปะ 54 เอี่ยว เป็น 442
เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ
442 เป็น 52 เอี่ยว
เช่ารถยังผ่อน ยุคที่ไอเมืองอุดร
52 เอี่ยว เป็น 64 เอี่ยว
เล่นดนตรีอันเดอร์กราวด์ ร้องเรื่องราวชาวแฮปปี้ ผ่านมานานจนวันนี้ ก็มีกี
เอาไหม 64 เอี่ยวไปตัวเดียว
กีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู
เป็น 332
เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ
เป็น553เป็น456 456จิ้งจกชักว่าว เป็น556
เสียงเขย่าสายคือจุดหมายของหัวใจ
เป็นตอง3
ความใน ลูกผู้ชายต้องฝ่าฟัน ปลายฝัน
เป็น 665
ผมลิขิตช่างหัวมัน เกิดเป็นแลม
เป็น 532
เนชั่น เป็นตำนานกีตาร์คิง ยืนด้วยกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู
เป็น 65 เอี่ยว เป็นเอี่ยวเอี่ยว6
มีกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ เดินทางยาว
เป็น 223
น ประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ ยิ้มรับโลกเสมอไป
เป็น 653
ไม่ยินร้ายกับวันนี้ ขอเป็นคนกีตาร์
เป็น 632
แม้เกิดมาเกิดผิดที่ นำพาโลกยามราตรี มีดนตรีตลอด
เป็น 445ตีตีตี เป็น442
เกิดมาจน
เป็นตอง 5
ไม่ใช่คนเหลือใส่ สู้ต่อไปไม่เท่าไรหรอกนะ อย่ามัวรอกับโชคชะตา
เป็น1 2 3 เอาไหมตองหาไหม
ตีน สิพาเฮาไป แจ้งจางปางเป็นจับกังระดับซา
脸上还是有瑕疵，
เป็น6 4 เอี่ยวเนาะ
还是会觉得说我的皮肤自然健康有光泽的。我冬天飞上海。
ปางเป็นจับกังระดับซา ขาดประกันชีวิตและทรัพย์สิน ขึ้นคอน
เป็นตอง 5
ยังกะขี่เหือบิน อยู่ห่างจากดินละห้อยโหนโยนตัว ทำอยู่ทั้งวัน
เป็น6 5 3
นั่งร้านเดิมเก่าเก่า กินกินอยู่ทุกครา
เป็น6 6 4
อาหารเดิมเดิมเก่าเก่าตื่นเช้าคนดวงตะวัน ถ้าตื่นสายก็พอรู้ทัน
เป็น 5 5 6
ยันแต่บอกมีแรง หากแรงดีมันต้องมีคนยกย่อง
เป็น 4 4 เอี่ยว
ใส่สร้อยทองปากท้องอิ่มสบาย เกิดเป็นคน
เป็นตอง5
ในยุคค้าขาย เจ็บป่วยวัน
เป็น4 4 5
ทั้งวัน นั่งร้านเดิมๆเก่าๆ กินกิน
เป็น5 5เอี่ยว
อาหารเดิมๆเก่าๆตื่นเช้า
เป็นตอง4
ตะวัน ถ้าตื่นสายก็รู้กัน เพราะวันยันแต่บ่มี
เป็น2 2 4
ทำอยู่ทั้งวัน นั่งร้านเดิมๆเก่า
เป็น6 6 3
กินกินอยู่ทุกคราว อาหารเดิมๆเก่า
เป็น5 4 2
เช้ากันดวงตะวัน ถ้าตื่นสาย
เป็น6 6 2
ยันแต่บ่มีแรง
เป็น5 4เอี่ยว เป็น5 3เอี่ยว
เกิดกับดินกับน้ำ
เป็น4 4 5
ฝั่งนั้นลำเจ้าพระยา แดนดินที่มีมนตราดอกไม้บูชา
เป็น4 4 5
ประเพณีแต่เก่า
เป็น6 6เอี่ยว
เจ้ามอน ตายายนั้นเคยพร่ำสอนขยัน
เป็น5 5 3
เป็นสุขใจ ปั้นหม้อดินและหม้อให้ปั้นหม้อดินและหม้อให้ รักสาวมอน
เป็น6 5 3
ปากที่เรียวและยิ้ม ยิ้มนั้นดัง
เป็น5 3เอี่ยว
ดูดีนะน้องนางคนงามเมื่อเห็น
เป็น6 5เอี่ยว
เอ่ยวาจา อกเอว
เป็นตอง3
เดียว เกี่ยวภาษาหัวใจความจริง ไม่ต้องอายใคร
เป็น3 2 2
น้องนางบาทมอน
เป็น6 3 3
มอนนัมเบอร์ อยากเป็นใครบ้านมอน
เป็นตอง2
หัวใจไว้ก่อนพักหัวใจพี่ชายไม่อายไม่อายละสาวมอนคนงาม
เป็นตอง4
หมอดินหมอให้ ใครเชิญซื้อหา
เป็นตอง6
ดีจริงนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ซื้อไม่ว่าแต่อยากให้อุด
เอาไหมตอง6ไหมเนาะ
หม้อไหที่ได้ประสบ อบเนียนเนื้อละมุน ได้เห็นนั้นว่านับ
เป็นคู่2
ให้ฉันลงทุนนะแม่คุณสาวมอน ปั้นหม้อดินและหม้อให้
เป็นคู่2
และหม้อให้ รักสาวมอนคน
เป็น6 4เอี่ยว เป็น6 4 2เป็น6 5 3เป็น5 5เอี่ยวประมาณนี้ครับผมเนาะโอเคเนาะ4หุนครึ่ง เนาะ พลิกแค่พลิกเดียวเนาะ พลิกเราหยุดเลย
เห็นน้องจ้องจ้องพี่นี่แอบมองนานๆซ่องนาง
เนาะ เนาะ
เสื้อทรงรัดเอวสั้น
ตองสอง
ยืนเฝ้าหน้าร้านนั้นดู